สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็แนวทางสามรัฐนะคะ งวดประจำวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม มาดูย้อนหลังกันนะคะ เมื่อวันอังคารเนาะวันอังคารพี่น้องให้รัสเซียกับอังกฤษเด่นห้านะคะ รัสเซียออกเจ็ดสามหนึ่งหกห้านี่เข้าหกห้าห้าหกนะคะสำหรับรัสเซีย อังกฤษอังกฤษพี่น้องให้ห้าก็ไม่ไม่มานะคะมาแปดนะมาแปดกับศูนย์นะคะ แปดพี่น้องให้เยอรมัน ส่วนเยอรมันนะคะหนึ่งสามแปดห้าเก้า หนึ่งสามแปดห้าเก้ามาแปดนะคะมาสามแปดแต่ว่าเข้ารูดเนาะเข้ารูดอันนี้ ใครที่รูดแปดนะคะส่วนตัวเจาะนี้ไม่เข้าเนาะ อันนี้เข้ารูดนะคะสำหรับเยอรมัน ก็เมื่อวานก็เข้าสองรัฐอ่าก็ยังโอเคเนาะเข้าสองรัฐนะคะเมื่อวานนี้วันอังคาร ทีนี้เรามาดูของวันพุธกันเลยนะคะ วันพุธพี่น้องให้ อ่า เน้นรูดนะคะเน้นรูดนะ อ่าเน้นรูดนะคะ หรือใครจะวิ่งใครจะรูดนะพี่น้องให้รัสเซียนะคะ รัสเซีย รัสเซียเด่น รัสเซียเด่นสี่นะคะ จับคู่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หกนะคะ อังกฤษแล้วก็เยอรมัน อังกฤษเยอรมันนะคะ อังกฤษ แล้วก็เยอรมัน อังกฤษเยอรมันพี่น้องให้เด่นเก้านะคะ เด่นเก้า จับคู่ก็จะมี อ่า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า อ่า เก้าหกค่ะ เก้าเจ็ด นะคะ นี่ สำหรับสามรัฐนะวันนี้ก็รีบๆด่วนๆมากเลยนะคะเพราะว่า พี่น้องช้ามากเลยนะคะเลิกงานกลับมาก็ช้าแล้ว นะเลิกงานกลับมาก็ช้ากว่าจะมานั่งคิดกลับมาถึงบ้านก็ หา เอนหลังนิดนึงก็ กินข้าวกินข้าวเสร็จก็มานั่งคิดคำนวณตัวเลขทีนี้ดูเวลาโอ้ตายแล้วเวลา เหลือไม่นานนะคะเหลือแป๊บเดียวน่าจะทันเนาะสี่ สี่ หนึ่งนะคะสี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกแล้วก็เก้า เจ็ดนะคะสำหรับอังกฤษและก็เยอรมันรัสเซียพี่น้องให้เด่นสี่ไปนะ อ่านี่ค่ะ วิ่งรูดนะคะเน้นรูดนะ สี่กับเก้านะคะสำหรับสามรัฐวันนี้ เดี๋ยวนะพี่น้องก็ รีบๆกลัวไม่ทันไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะน่าจะทันเนาะอีกหนึ่งชั่วโมงดูเวลาแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังแล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รีบมารีบไปแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ